สวัสดีครับพี่น้องผมเฮาเลาะเล่นกินครับผมมื้อนี้ก็ สิมานำเสนอการเฮ็ดต้อนะครับ โดยนายช่างผู้ชำนาญการนะครับ สั่งสนันเอพีมอเตอร์เฮานะครับเทียบน้องหอยนอนหมอนตื่นพี่น้องไม่ปลุกเพิ่นนะครับมื้อนี้ หัวหน้าเบาดีเฮาจะไปตายทางไหนครับ
เพิ่นถามมาเทต่อ
โอเคครับผมไปเจอครับทางนั้นเลยครับผมว่าเพิ่นสิมีวิธีการจังไดครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
อืม
เฮ็ดต่อครับพี่น้อง เฮ็ดต่อไปจูดบั้งไฟ เดี๋ยวผมสิมาสาธิตให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจังไดแล้วก็วิธีแล้วก็เคล็ดลับ ในการเฮ็ด คือ บึ้มเดียวปวดเลยครับ บ่แม่นโตดเด้ เบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง ผมนี่ใส่ทองแดง เพราะว่าเงื่อนพันใดนะครับ ว้าว มัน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 เป็นเศษครับ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อสายไฟให้มันยาก ทองแดงก็บ่แม่นว่าสิเอาไปพันโลดเด้อครับบ่ติดครับพี่น้องบางคนนี่ นี่บางคนนี่มันบ่ครับสังเกตเบิ่งมันสิมีน้ำยาเคลือบไว้ เฮาต้องขูดออกก่อนครับ เบิ่งผมสิขูดให้เบิ่งนะครับ
อืม โอ้มือสร้างเฮามันตีน
นี่ครับมือสร้างกับเปื้อนแน่ครับดำนี่ครับขูดไปเรื่อยๆพี่น้อง
หัวหน้าเบาดีเพิ่นไปไสน้อหัวหน้าเบาดีเฮา
ขูดไปขูดไปขูดไป ขูดไปเรื่อยๆนี่ครับพี่น้องมันก็จะออกมาเป็นสีนี่ ออกทองๆนี่คือเนื้อทองแดงครับตัวนี้เป็นตัวสีเคลือบไว้ซื่อ เขาขูดไปเบิดชุดทั้งสองด้านนะครับพี่น้องยามไปจูดยามไม่จูดเท่ากับพันใส่รถนะครับ จังหมดเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ นี่พี่น้อง ของเด็ดร้อยของเมียมา ของเด็ด ร้อยของเมียมา อีหมด อีหมด แนวล้างถ้วย เราแห้งมาได้แล้วที่ให้ นี่ครับสกอตไบ ตัดเอาเลยครับ สเต็ปผมนี่ผมสิบ่ใส่เส้นเดียวผมสิโทบสอง เพราะว่าผมกันพลาด นี่ครับเป็นไฟคัดหมอมาแล้ว ครับผมนี่เอาได้ไฟคัดหมอมาแล้ว นี่ครับส่วนหนึ่งก็เกี่ยวนี่ครับที่เรามองให้เราปอกไว้พันเอาไว้เลยครับพี่น้อง พันเอาไว้ปุ๊บเราก็จับพับมันเป็นสองจังซี่ครับ พับปลายมันลง ปึ๊บ แต่มีครีมก็เอาครีมบีบเลยครับผมจีบใส่ครับเพราะว่ามือผมมันแข็งอยู่ นี่มันก็จะมาเป็นแนวนี้ เห็นบ่สังเกตสีแดงกับสีขาวๆ สีขาวคือเนื้อทองแดงครับ เส้นที่สองครับ ขึ้นมาปุ๊บเอามาพันนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวปืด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  มันแน่นๆพับบาน ปึ๊บ นี่ครับพี่น้องที่ใดมาเป็นแนวนี้
ช้า
ขอสำคัญเข้าหาไม้สองขวายมาชูนกันเด้อพี่น้อง เขาสั่นบ่ติดมันย้อนเข้าหม้อแบตเฮาเบิด ปึ๊บ นี่ผมก็มีไม้ผมเลาไม้ไปแล้ว ผมสิพาหัว พาหัวไม้เรียบร้อยปึ๊บผมจะเอาหนีบตัวนี้นี่ กับ ปึ๊บ ผมสิแบ่งสิบ่ให้มันมาหากันเด้อครับพี่น้อง ปลายแต่ปลายมัน ม้วนอื่นมาหากันบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าทองแดงมันมีตัวเคลือบไว้อยู่แล้ว นี่ครับปึ๊บปึ๊บ เก็บ พันก่อน ปึ๊บ นี่ครับมันก็จะมาเป็นอย่างนี้มองฟังไปฟังมัน พันลงมาพันลง นี่นะครับขอสำคัญนี่ขวแต่ละสองฟางที่เฮาขูดไว้นี่อย่าให้มันถือกันเด้อพี่น้องนี่ ก็จะมันสิบ่ติดมันสิย้อนมาหาแบตเฮาครับนี่ นี่ครับข้างนี้ทั้งนี้ ข้างนี้ทั้งนี้ แล้วเราก็เอาเตียบพันเป็นหลอกของเป็นหล่องมาเลยครับ ส่วนกันบ่เป็นหยังครับม่วนนี่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขูด ไก่กันดีขนาด ต้มไปแน่แอกอยู่เลย พันเข้าไปครับ อึ๊บ สูตรผมเฮ็ดง่ายๆครับ ใส่ของที่มันเศษเหลือใส่ ปึ๊บมันก็จะได้มันเป็นแนวนี้ครับ นี่คือปลายมันที่เราขูดไว้เราก็ตาต่อใส่สายไฟเลยครับ ครับถ้าบ่ขูดนี่ไปต่อสะดวกช็อตจังไดก็บ่ติดครับ มาแล้วพระเอกของเฮาบาน พระเอกใหญ่ของเฮาก็คือนี่แหละครับ เอาสีถุงพี่น้องสีถุง ปึ๊บ เทคนิคของผมนี่ใส่นิ้วโป้ง กดลงไปครับ ปึ๊บมันจะเป็นตรงลงนี่ ปึ๊บ วางไว้ผมก็ห้วยมือเลยครับพี่น้อง ปื๊ดลงไป มักหลายใส่หลายครับมักน้อยใส่น้อยตัวนี้
Okay.
ปึ๊บมาแบบนี่ครับไม้ที่เฮาเตรียมไว้ ปึ๊บ ห่อเลยพี่น้องห่อเข้าไปเลย ด้วยการตั้งไม้กันแนวนี้ ห่อห่อเข้าไป ปึ๊บจับหัวหน่อย เดี๋ยวมันเป็นจังซี่ครับ นี่ ได้มาเป็นจังซี่แล้ว ผมก็สิบีบครับตามขนาดไล่ลงมาให้มันได้ตามขนาดเหล็กจูของเรา เหล็กจูของผมนี่สิบสี่มิล ประมาณนี้ บ่พลาด ใส่ฟางพี่น้องเกียด เศษฟาง เสียบไปปึ๊บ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  มันต้องไปยุ่งยากยังก็มันมากมายครับตัวนี้ เนี่ยจูดใส่ไฟจูดแล้วก็ทิ่ม ปึ๊บใส่เทปครับปั้นอีกรอบหนึ่ง เออเปิบเปิบลงมาครับ เอ๊ะมันก็จะได้จังซี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างของต่อครับนี่คือมือกับที่ห้าห่อไว้ อันนี้เป็นหัวจังซี่แล้วครับพี่น้องปึ๊บมายังหมดแล้วได้ครับนี่ นี่เหลืออีกตอนหนึ่ง นี่กระดาษเหลี่ยม แกะเลยครับ แกะออก โอ้ยตาก็บ่เห็นหุ่งบาด เล็บบ่มี สีปืด นี่ครับพี่น้องฉีกมาปึ๊บ เขาจะจงไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับสองข้างนี่ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนจะออกข้าง เอาแปะลงไปก่อนข้างหนึ่ง แปะแล้วก็งูเข้ามาสิครับปึ๊บปึ๊บ บีบเข้าบานครับ บีบเข้าบีบเข้าบีบเข้าให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เพื่อว่ากระดาษกันไฟนี่เพื่อเฮากันหน่อยเพื่อว่าบ่ให้ บ่ให้มันสู้กันถึงหัวแล้วครับหาไปติดยอดก่อนบั้งไฟมีสีแตก บ่แตกก็ออกแห้งครับ ทับไปเรื่อยๆครับพี่น้องผมพับไปสี่แผ่น ชุดของผมนี่ ปึ๊บ นี่ครับพับไปตามเก่านะครับทับไปหมองเก่าอันนี้ <coughs> ท่าเก่านี่ ปั๊บห่อปึ๊บ บีบบาด มันก็จะเป็นช่องว่างแม่นบ่ครับช่องว่างขายามช็อตของมือก็จะออกนี้สองข้าง อืม เอาไปเลย โอ้ยเรียบก็ได้ แทงมาปึ๊บ เอาไปอีกครับมองเก้านี่ มองเก้าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โค้งขึ้นมาครับ ไป นี่ครับ รูปลักษณ์ต่อก็ออกมาเป็นจังซี่แล้วครับพี่น้อง พร้อมสำหรับนี่ครับสำหรับการจูดบั้งไฟเลยแยงออกมาประมาณจำได้แล้วแต่มากผู้ใดจูดจำได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่งนะครับเฮ็ดแล้วผมจะลองให้เบิ่งเลยแล้วผมไปเอาแบตก่อน มือขอลงไปไต่ลงก่อน ไอ้ยาสูบมันตัวครับ
สิ มือเย็ก เบิ้ง อืม อืมอืม
แนวช็อตก็คืออันทาน สว่านครับมันมี บวกบวกกับลบพี่น้องนี่นี่ลบนี่บวกใส่ทางไหนก็ได้ครับเส้นไหนก็ได้ ว่าว่าแต่บ่แม่นตัวที่นะครับ มันมีบวกกับลบครับแต่ว่า ก้อนหนึงนี่ช็อตได้ประมาณประมาณเป็นสิบอยู่แล้วพี่น้อง ว่าแต่ เฮาเฮาเฮาเพราะว่าในในสว่านน่ะมันมีอยู่สองก้อน เฮาตัวหนึงไปถาเจาะ หูน้ำก็ได้อีกอันหนึงเฮาไปถาซอสก็ได้ครับได้ประมาณสิบบังครับ เฉพาะก้อนหนึ่ง เบิ่งครับผมสิมาลองให้เบิ่งเลย นะครับพรีเซนเตอร์ผมมาแล้วหนูลองยา ได้เลยครับเดี๋ยวผมจูดให้ครับกาแฟ
โอ้ย ขอให้ทีมงาน เออล้อเล่นกินโชคดีครับสามสองหนึ่งไป
ว้าว
ให้ตัวยาครับ
เป็นไงครับ
สุดยอด
เป็นไงครับ
สุดยอด
บอดีว่ะ
บอรีบอรี
คลิปคลิป
โอเคครับผมพี่น้อง คันถือใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับ
สุดยอดในความมัน
ถ้าถือใจพวกเฮาอีหลีนะครับ กดติดตามเพิ่นเบิ่งคลิปต่อไปครับผม
ทีมงานล้อเล่นกินขอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ